เบิ่งดู จะเห็นคือข้อยเห็นอยู่บ่
ปาดโอนโตนันตานปานนี้ไผสิบ่เห็นล่ะเนาะ
ข้อยมีแผนได้ล่ะ
โอ้ มีแผนบ่
เออ ท่าเบิ่งเด้อ
มันสิเฮ็ดแนวใดน้อหมากนี่
โอ้ยโอ้ยแนมบ่เห็นเด้อแนมบ่เห็น อาชุบ ว้าย 1,500น้องว่าไง ไปนู่นเลยจ้ะพี่ จ้าจ้าไปจ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะ
โอ้
ว้า
โอ้ มันเข้าไปแล้วเว้ย
ก็คนมันเท่เนาะ
คักหลายลูกพี่คักหลาย
เกิดมาแล้วนี่มันท้อใจอีหลีเนาะ
โอ้ สูตรโตนี่คักอีหลีเว้ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วก็บ่จะสิโม้ดอกเนาะ โว้ มาใหม่บ่นี่
ปาดกระเด้งเติบอยู่ได้ล่ะ
<laughs> ฮอดตาโตแล้วได้หมอ
เออ มา ลองก็ลอง
เดี๋ยวเด้อเอานี่ไปนำแน่
ไปละเด้อ
เออเอา
ตามสูตรลูกพี่
อ้าวมันไปแล้วบ่
ย่าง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 แล้วก็มับเข้าให้
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเอาเงินก่อน
เอออิหยังน้อนี่
เธอจะไม่เฮ็ดแบบนี้ได้จังได ไปตายสมัครภาคจอตับมึง
เออ บ่น่าลิ้นเลย
โอ้หรือว่าเป็นญ้อนหน้าตาดีบ่เนาะ มีส่วนอยู่เนาะมีส่วน